นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพ มหกรรมมวยไทยสดุดี สืบสานตำนานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่เวทีมวยชั่วคราว โดมอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดลพบุรี และฐานะประธานการจัดการแข่งขัน ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพ มหกรรมมวยไทยสดุดีสืบสานตำนานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันธนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอำนาจช่างกลึงดี ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โดยการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพ มหกรรมมวยไทยสดุดีสืบสานตำนานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ เป็นการร่วมมือกันระหว่างสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้ม และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี เป็นคณะกรรมการในการดำเนินการจัดการแข่งขัน และได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพ มหกรรมมวยไทยสดุดีสืบสานตำนานสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะเป็นการสดุดี และระลึกถึงคุณงามความดีของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติ และประชาชนคนไทย เพื่อสืบสานศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวมวยไทย และเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลกและส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรี เพื่อส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาในช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และใช้มวยไทยในการป้องกันตัว ห่างไกลจากยาเสพติด มีนักมวยเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบสอง คู่ เช่น รุ่น สามสิบสาม กิโลกรัม เป็นการพบกันของขุนพิชัย ปอประวิตรพบกับแก้วฟ้าน้อยสิทธิ์วัดสระแก้ว รุ่น หกสิบสอง กิโลกรัม เป็นการพบกันระหว่างปราบศึกสิทธิ์แก้วประพล พบกับลูกโดดพอพลชำนิ นอกจากนี้ยังมีการชิงแชมป์มวยไทยจังหวัดลพบุรีรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เป็นการพบกันระหว่างเมฆพยัคฆ์ปอประจันศรี พบกับพนมกรพยัคฆ์ศรีขอน ซึ่งนอกจากนี้ยังมีคู่มวยอีกหลายคู่ โดยมีการถ่ายทอดสดทางช่อง สิบสาม สยามไทย และช่อง พี เอส ไอ สองหนึ่งสอง ครับ